บรรยากาศป้าบุญคาเฟ่นะคะที่บางแสน อัดวิดีโอไปดูป้าบุญคาเฟ่ตามไปค่ะเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว มีน้องเป็ดด้วยนะ ได้ค่ะถ่ายเป็ดเยอะ อ้าวเหรอนี่ไงเป็ดน้อย
ครับมันน่ารักสีส้มแป๊ดเลยอ่ะ
เป็ด เราไปเดินทางนู้นเราไปดูไดโนเสาร์กันนะ คุณพ่อเราไปดูไดโนเสาร์กัน
ไม่เคยเห็นใกล้แบบนี้เลย
สีขาวสวยมากมันนึกว่าให้เราให้อาหาร
เออเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเว้ย ไม่เคยเห็นใกล้อย่างนี้เลยเฮ้ยได้น้ำเฮ้ยเอาได้
ที่ร้าน ป้าบุญคาเฟ่บางแสน คุณพ่อไปดูนกปะไม่ใช่ไปดูเป็ด เอ๊ะมันเรียกตัวอะไรไม่ทราบ ไปค่ะเดินไปด้วยกัน ไม่ได้อัปโหลด วิดีโอที่ช่องนานแล้ว เราก็ไปเที่ยวกันนะคะ บรรยากาศดีดี ระหว่างรออาหารที่เราสั่งนะคะเราก็เดินเที่ยวกันก่อน กับบรรยากาศ ป้าบุญคาเฟ่ ร้านเปิดใหม่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์ เดี๋ยวพาไปดูไดโนเสาร์นะคุณพ่อ คุณพ่อตามมาเร็วๆ ว้าวมันคืออะไร ป้าบุญคาเฟ่ มันคืออะไรอ่ะมันคือนกหรืออะไรคะ
ตัวอะไรวะ
ตัวไก่นกกระยางไม่ใช่ตัวอะไรคะ ตัวอะไร ไก่ยวงไก่งวงไก่ยวง
ไก่งวงปะ
ไก่งวง
มีกระต่ายด้วยอ่ะ
ไหนกระต่าย
นั่นไง
อ๋อบ้านกระต่ายบ้านไก่งวง มาแล้วค่ะ คุณพ่อพาเที่ยว คุณพ่อพาทัวร์ไปดูไดโนเสาร์ด้วยนะ พนักงานนั่งพับเพียบรับออเดอร์โอ้โหมารยาทดี ต้นไม้ต้นมะพร้าวเพิ่งปลูก เพิ่งลงใหม่ แล้วน้องกระต่ายค่ะ อุ้ยกระต่ายตัวหนูก็มีพ่อ มีหนูด้วยมีหนูด้วยนะคะมีหนูด้วยเห็นไหม หนูอะไรนะ กระต่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เราอยู่ไหนคะ น่าเที่ยวเนาะ กระต่าย ไก่ กว้างใหญ่โตมาก เดินอ้อมไปนู่นค่ะ สวนดอกไม้หอมจ้ะ สวยนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ อ่ะคุณพ่อพาทัวร์เฮ้ยพ่อปลามันเปียกเลย เนี่ย ปลานี่ จะไปดูไดโนเสาร์ ปลามันกระดีดใส่ ว่าเราต้องเดินทางนี้ โน่โน่ ไดโนเสาร์ค่ะ นี่ทางนี้ ปลาตัวร้ายมันดีดใส่เรา มีเป็ด4ตัว ถ้ามากับเด็กเล็กนี่อันตรายนะคะเนี่ย มันเป็นน้ำ นี่ไงปลาตัวนี้ไงฮะที่มันดีดใส่เรา นี่ เห็นไหมเนี่ยไอตัวร้ายเนี่ย ปลาเต็มไปหมดเลย แต่น้ำมันขุ่นๆเนาะ นี่ห้องน้ำเขาค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะห้องน้ำเขา ข้างหลังเป็นภูเขา แม่ไปรอที่โต๊ะนะคะ ทางเดิน ได้ รอบๆ ข้างหน้าเครื่องบิน ไดโนเสาร์ ตรงนั้นข้างในก็ไดโนเสาร์ เฮ้ยน่ากลัว ไดโนเสาร์ ลานจอดรถ เดินอ้อมไป อ้าว คุณนนท์อาหารยังไม่มา ที่นั่งเรานะคะ เย็นมาก ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ สวัสดีค่ะ